โล่งมาก
เอ็น วันนั้นที่พี่ซีสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนั้นที่พี่ซี มาถ่ายคลิปเขากินนะ
ทำไม
แล้วเขาให้สัมภาษณ์เรื่องเขาเคยเล่นพนันออนไลน์ แล้วทีนี้มันไปตัดต่อลงเว็บพนันนะตัดต่อแล้วเชิญชวนคนเล่นพี่โต้งส่งมาให้ดู
ไปกินข้าวก่อนไหมอ่ะ
กินก่อน
เขาหิว
ใส่เสื้อสีเดียวกันไหมนี่เขาไม่รู้ตัวเองใส่สีดำ
ใส่สีขาวค่ะ
มึง
อุ้ยทำไมพอดีอ่ะ
เอามันพอดีไง ไปกินอะไร
เจ้าของสิกินยังเนี่ยนะเขา
อ่านโอน ลูกค้านะครับ แล้วที่นี่ครับ มาถึงขอนแก่นเขาถึงขอนแก่น 10:30
ใช่เขาออกมา
10:30 แต่ตัวเองมาทำเล็บก็เลยอาบน้ำแต่งตัวตามเขามาครับ
ยานเสียบอก
ยันหาย พรุ่งนี้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วไง
โอ้ย2 วันเดียวเอง
3 วัน
เอาวันที่2ก็กลับมา เข้าไปฟังเลยยังคะหนูยังไม่แชร์เลยแต่ว่าหนูประชาสัมพันธ์ไปก่อนแล้วไง เอาขึ้นรอเห็นมือนี้
เปลี่ยนเป็นแบบก็ยังผู้รับเหมาก่อสร้างบอก
รอเป็นรอ
โอ้ เขาก็หลอก เจ้าก็เคยเห็นความหลอกไป
นี่หลี ย่ำไหนกับมาแบบว่ายอ
ไปกินอะไร
กินอะไรดีย้าย หนูไปหาย้ายสวย
เขาก็เพิ่งดู
ยังก็จอก็จออยู่
เขาก็เพิ่งดูคลิป
กินหอดไปหากันพะนะ โอ้ยน่ารัก
อย่าลืมเข้าไปฟังนะครับทุกคนหนาวใจ แอนอรดี Official นะครับ
ให้มันติดมาแรงนะคะทุกคน
แต่มันก็เป็นงาน cover แต่เราก็มันเข้ากับบรรยากาศ แต่ผมกลับมาเพลงนี่
มาหา ไม่บอก มาหาอยู่วัด
อ๋อมาหาอยู่วัดเป็นกับมา
ตะวัน
มันต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งหรือเปล่าอ๋อ
ใช่ค่ะตรงนี้ไงตรงไหน
โมเมนต์บันไดลงบ่ซอ คุณบันไดขึ้น
เอาพ่อจะ
ฟังแล้วพอดีอย่าลืมฟังแล้วแชร์ด้วยนะครับผม
ติดซิมอยู่วันนั้นโทรศัพท์ตก
อันนึงเขาลอกฟิล์มออกในโทรศัพท์เขาหนึ่งไม่มีฟิล์มใช่มันแตกมันเยื่อนไหลกันเลยหลอกคลิปมันแล้วมัน
เขาบอก มีสายชาร์จจาก3 อันกันนะ ก็อึดแค่
วันนี้ก็เป็นวันจ่ายเงินจนเบอร์ ประกันรถ
เจ็บเลย
ประกันรถประกันชีวิต แม่ ประกันรถประกันสวยทั้งสังคมหนึ่งสังคมสองอย่างนี้
อันนี้พอไออัน
เอเย่นอีกจ่ายเอเย่น
ของมัน ของ อันผ่านได้ปะเนี่ยเอ้ยฮุนไดได้ปะเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้ก็ปาเจโร่ไปแล้ว
คนใดก็จะต้องเอาเขา
MK อีกเด็กว่าฟูจิ
กินอะไร
สาวอุดร
กินเข้ม
จริงๆอะอยากกินสเต็กแต่ว่าแต่อย่างก็อยู่ท้อง
แมน
ลองมากินหรอ
กินฟูจิวะกินพาซาบะ